หวัดดี FC ตี้ก่ำลังฮับชมช่องของแม้วฟินแลนด์ Chanel กู้ผู้กู้คนนะเจ้า นี่วันนี้แม้วก็จะเอาสูตรหลักสิบล่าง EP ตี้ 4 นะเจ้า นี่ก็คือสูตรตี้สามตั๋วมานึ่งตั๋วเป๋นหลักสิบล่างเนาะ ก็เข้ามาแล้วตึงหมดนะเจ้า เจ็ดงวดนะเจ้า ต่อไปเฮาก็จะไปต่อเป๋นงวดตี้ 8 นะเจ้า เดี๋ยวจะหื้อเปื้อนๆ เฮาไปตวยกั๋น เพราะว่าจะเดินต่อไปเป๋นงวดตี้ 8 ก่อนนะเจ้า ว่าสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะเจ้า อย่างวันนี้ก็หลุดไปหลายสูตรเหมือนกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาตวยกั๋นต่อเลยนะเจ้า ว่าหลักสิบล่างในสูตรนี้นะเจ้า เฮาจะได้เลขใดพ่องนะเจ้า คนไหนมีเลขใด ถ้าชอบเลขตั๋วใดนะเจ้า ก็เอามาจับประกบกั๋นก็ได้นะเจ้า อย่างตั๋วนี้ก็ อย่างสูตรนี้ก็สามตั๋วมานึ่งตั๋วนะเจ้า ตี้เป๋นหลักสิบล่างนะเจ้า เข้ามาเดินยาวมาแล้วนะเจ้า ก็อยู่ตี้เจ็ดงวดนะเจ้า ก่อนจะมาผ่อคลิปนะเจ้า บ่ดีลืมกดซับสไครบ์นะเจ้า กดกระดิ่งก๋านแจ้งเตือนหื้อแม้วตวยนะเจ้า คำเตือนนะเจ้า คลิปในวิดีโอนี้นะเจ้า ทำมาสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเต้าอั้นนะเจ้า บ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะเจ้า ก็ขอบคุณก๋ำลังใจ๋ดีๆ จาก FC ทุกผู้ทุกคนนะเจ้า ตี้ว่ามาจ้วยกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋หื้อแม้วนะเจ้า แม้แม้วจะอู้ผิดอู้ถูกนะเจ้า ก็ยังหื้อก๋ำลังใจ๋ด้วยดีมาตลอดนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาตวยกั๋นไปผ่อกั๋นเลยนะเจ้า ว่าเฮาจะใจ๊หลักใดในก๋านคำนวณนะเจ้า ก็คือหลักสิบล่างเนาะ เฮาจะเริ่มกั๋นเลยนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักพันนะเจ้า รางวัลตี้ 1 หนึ่งครั้งนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักหน่วยครั้งตี้ 1 นะเจ้า สามครั้งนะเจ้า นี่หันบ่ชัดนะเจ้า กดกำ เฮาจะใจ๊หลักร้อยครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้งนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักหน่วยครั้งตี้ 3 หนึ่งครั้งนะเจ้า หนึ่งคงที่นะเจ้า 1 บวก 4 เป๋น 5 นะเจ้า 5 บวก 6 เป๋น 11 นะเจ้า 11 บวก 6 เป๋น 17 นะเจ้า 17 บวก 6 ก็เป๋น 23 นะเจ้า 23 บวก 3 เป๋น 26 นะเจ้า 26 บวก 3 เป๋น 29 นะเจ้า 29 บวก 0 เป๋น 29 29 บวก 7 ก็เป๋น 30 6 นะเจ้า 36 บวก 1 เป๋น 37 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 7 นะเจ้า 7 เฮาบวก 2 นะเจ้า ก็ได้ 9 นะเจ้า 9 เดินหน้าไป 1 ก็เป๋น 0 นะเจ้า ต่อมาออก 79 นะเจ้า เลข 7 ก็เข้ามาอยู่ตี้หลักสิบนะเจ้า ผ่านนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักพันหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า สามครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง หนึ่งคงที่นะเจ้า 3 บวก 7 เป๋น 10 นะเจ้า 10 บวก 5 เป๋น 15 นะเจ้า 15 บวก 5 ก็เป๋น 20 นะเจ้า 20 บวก 5 เป๋น 25 นะเจ้า 25 บวก 9 ก็เป๋น 34 นะเจ้า 34 บวก 0 เป๋น 34 34 บวก 0 เป๋น 34 นะเจ้า 34 บวก 2 นะเจ้า ก็เป๋น 36 นะเจ้า 36 บวก 1 คงที่เป๋น 37 นะเจ้า 37 บวก 2 เป๋น 30 ก็เป๋น 7 บวก 2 เป๋น 9 นะเจ้า 9 เดินหน้าไปแหม 1 นะเจ้า ก็เป๋น 0 นะเจ้า ต่อมาออก 78 นะเจ้า เลข 7 เข้ามาอยู่ตี้หลักสิบนะเจ้า ผ่านนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักพันเหมือนเดิมนะเจ้า หลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า สามครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สามหนึ่งครั้งนะเจ้า บวก 1 คงที่นะเจ้า 7 บวก 7 ก็เป๋น 14 นะเจ้า 14 15 16 17 นะเจ้า 17 บวก 5 นะเจ้า ก็เป๋น 22 นะเจ้า 22 บวก 0 เป๋น 22 22 บวก 9 ก็เป๋น 31 นะเจ้า 31 บวก 4 ก็เป๋น 35 นะเจ้า 35 บวก 1 นะเจ้า ก็เป๋น 36 นะเจ้า ได้เลข 6 นะเจ้า 6 บวก 2 ก็เป๋น 8 นะเจ้า 8 บวกเดินหน้าไป 1 ก็เป๋น 9 นะเจ้า ต่อมาออก 90 นะเจ้า เลข 9 นะเจ้า เข้ามานะเจ้า อยู่ตี้หลักสิบนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักพันเหมือนเดิมนะเจ้า หลักพันหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า สามครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สอง หลักสิบครั้งตี้สอง หลักหน่วยครั้งตี้สองนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สามนะเจ้า หนึ่งคงที่นะเจ้า 3 บวก 9 เป๋น 12 นะเจ้า 12 บวก 2 เป๋น 14 นะเจ้า 14 บวก 2 เป๋น 16 นะเจ้า 16 บวก 2 เป๋น 18 นะเจ้า 18 บวก 8 ก็เป๋น 26 นะเจ้า 26 บวก 0 เป๋น 26 นะเจ้า 26 บวก 9 ก็เป๋น 35 นะเจ้า 35 บวก 9 ก็เป๋น 44 นะเจ้า 44 บวก 1 คงตี้ก็เป๋น 45 นะเจ้า ได้เลข 5 นะเจ้า 5 เดินหน้าไป 2 นะเจ้า ก็เป๋น 7 8 นะเจ้า 8 ต่อมาออก 79 นะเจ้า เลข 7 เข้ามานะเจ้า เลข 7 ก็เข้ามาเป๋นหลักสิบนะเจ้า ก็ผ่านนะเจ้า ต่อมาเฮาก็เหมือนเดิมละเจ้า หลักพันหนึ่งครั้งนะเจ้า หน่วยล่างหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า สามครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง หนึ่งคงตี้นะเจ้า 3 บวก 7 ก็เป๋น 0 นะเจ้า 9 บวกกั๋นสามครั้งก็เป๋น 7 นะเจ้า ก็เป๋น 17 นะเจ้า 17 บวก 7 ก็เป๋น 24 นะเจ้า 24 บวก 2 เป๋น 26 นะเจ้า 26 บวก 7 ก็เป๋น 33 นะเจ้า 33 บวก 4 ก็เป๋น 37 นะเจ้า 37 บวก 1 เป๋น 38 นะเจ้า 38 8 บวก 2 ก็เป๋น 0 นะเจ้า ก็ได้ 0 เดินหน้าไป 1 นะเจ้า ต่อมาออก 17 นะเจ้า เลข 1 เข้ามานะเจ้า เลข 1 เข้ามาอยู่ตี้หลักสิบนะเจ้า ผ่านนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักพันเหมือนเดิมนะเจ้า หลักพันหนึ่งครั้งนะเจ้า สิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งสามครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สอง หลักสิบครั้งตี้สอง หลักหน่วยครั้งตี้สอง หลักหน่วยครั้งตี้สามนะเจ้า หนึ่งคงตี้นะเจ้า 0 บวก 1 เป๋น 1 นะเจ้า 1 บวก 4 เป๋น 5 นะเจ้า 5 บวก 4 เป๋น 9 นะเจ้า 9 บวก 4 ก็เป๋น 13 นะเจ้า 13 บวก 7 ก็เป๋น 20 นะเจ้า 20 บวก 6 เป๋น 26 นะเจ้า 26 บวก 3 เป๋น 29 นะเจ้า 29 บวก 3 ก็เป๋น 32 นะเจ้า 32 บวก 1 เป๋น 33 นะเจ้า 33 เฮาได้ตั๋วแรกคือเลข 3 นะเจ้า 3 เฮามาบวก 2 ก็เป๋น 5 นะเจ้า 5 เดินหน้าไป 1 เป๋น 6 นะเจ้า ต่อมานะเจ้า ต่อมาออก 60 นะเจ้า เลข 6 ของเฮาก็มาอยู่ตี้หลักสิบนะเจ้า ล่างนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักพันเหมือนเดิมนะเจ้า หลักพันหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า สามครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สอง หลักสิบครั้งตี้สอง หลักหน่วยครั้งตี้สองนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สี่นะเจ้า บวก 1 คงตี้นะเจ้า 5 บวก 6 นะเจ้า ก็เป๋น 11 นะเจ้า 11 บวก 5 ก็เป๋น 16 นะเจ้า 16 บวก 5 ก็เป๋น 21 นะเจ้า 21 บวก 5 ก็เป๋น 26 นะเจ้า 26 บวก 7 ก็เป๋น 33 นะเจ้า 33 บวก 4 เป๋น 37 นะเจ้า 37 บวก 7 ก็เป๋น 44 นะเจ้า 44 บวก 7 ก็เป๋น 51 นะเจ้า 51 บวก 1 ก็เป๋น 52 นะเจ้า 52 เฮาได้เลข 2 นะเจ้า เลข 2 เฮามาบวก 2 ก็เป๋น 4 นะเจ้า เดินหน้า 5 นะเจ้า ต่อมานะเจ้า ออก 42 นะเจ้า เลข 4 ของเฮาก็มาอยู่ตี้หลักสิบล่างนะเจ้า ผ่านนะเจ้า แล้วงวดสุดท้าย งวดตี้เฮาจะเอาไป เอามาต๋ามต่อเป๋นงวดตี้ 8 นะเจ้า เฮาจะมาตวยกั๋นผ่อเลยนะเจ้า เดี๋ยวเขียนหื้อครบก่อนนะเจ้า เฮาจะเขียนหมุนครั้งตี้สองนะเจ้า หมุนครั้งตี้สองจะเป๋น 364 นะเจ้า 364 หมุนครั้งตี้สามจะเป๋น 421 นะเจ้า เฮามาตวยผ่อเลยนะเจ้า หลักพันก็เป๋นเลข 0 นะเจ้า หลักสิบล่างนะเจ้า ก็เป๋นเลข 4 นะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า ก็เป๋นเลข 4 สามครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง บวก 1 คงที่นะเจ้า เฮามาผ่อว่าเฮาจะได้เลขใดนะเจ้า 0 บวก 4 ก็เป๋น 4 นะเจ้า 4 บวก 4 เป๋น 8 นะเจ้า 8 บวก 4 เป๋น 12 นะเจ้า 12 บวก 4 นะเจ้า ก็เป๋น 16 นะเจ้า 16 บวก 3 เป๋น 19 นะเจ้า 19 บวก 6 นะเจ้า ก็เป๋น 25 นะเจ้า เป๋น 25 25 บวก 4 นะเจ้า ก็เป๋น 29 นะเจ้า 29 บวก 1 ก็เป๋น 30 นะเจ้า 30 บวก 1 ก็เป๋น 31 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 1 นะเจ้า 1 เฮามาบวก 2 ก็เป๋น 3 นะเจ้า 3 เดินหน้าไป 1 ก็เป๋น 4 นะเจ้า เฮามารอผลนะเจ้าว่างวดของวันตี้ 16 นะเจ้า วันตี้ 16 เดือน 6 นะเจ้า หลักสิบล่างนะเจ้า มี 1 มี 3 มี 4 มาหื้อเฮาได้ตวยกั๋นผ่อยาวๆ เป๋นงวดตี้ 8 ก่อนนะเจ้า ถ้าท่านใดมีเลขใดนะเจ้า ชอบก็จัดนะเจ้า ขัดก็ผ่านนะเจ้า เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณตี้เป๋นก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋หื้อแมวนะเจ้า ตี้จ้วยผ่อคลิปสนับสนุน เป๋นแรงก๋ายแรงใจ๋หื้อแมว ขอบคุณเจ้า